ส่วน forwarding forwarding ถามว่า forwarding ไว้ทำไร forwarding ในกรณีที่บอกว่าเจ้านายบอกว่าเออการ forward นี้ทำได้สองแบบ forward จากตัวระบบเองเช่นอเมลคนนี้ลูกน้องเข้ามาให้ forward ไปที่เจ้านายเลยเป็นการ d e l เก a t e นนั้นได้หรือ user ทำเองได้สมมติบอกว่าเออ forward ตัวเนี้ย ถ้าเมลในอินบ็อกซ์เนี่ยมาหาเนี่ยฉันไม่อยากเปิดเมลนี้ฉันไม่อยากเปิดเมลนี้นนให้มันส่งไปเลยให้มันส่งไปอ่ะแล้วก็ส่งไป A B อะไรก็แล้วแต่อ่ะแล้วก็ใส่อ,อีเมลเข้าไปอ่าเนี่ยเราก็กดตรงนี้ด้วยนะ <Keep. S 1> เพราะว่าถ้าเรามีคลิปมันจะคัดจัดนี่ไงเออแต่เราคลิปเราเก็บไว้เฉยๆแล้วไม่เป็นไรอันนี้คอนเซ็ปต์ก็คือเราก็ใส่อ,อีเมลเข้าไปอีเมลที่เราต้องการให้มัน forward แล้วก็ใส่อีเมลเต็มๆแอดอะไรก็ว่าไปแล้วก็กดเซฟแล้วทุกครั้งที่เมลเข้ามาในนี้มันก็จะ forward ให้อ่าโอเคอ่า ...Automatic Reply Automatic r e p l ีเยนีย่มันส่วนใหญ่เขาจะใช้ในในในส่วน,นสมมติว่าสมมุติเออทำงานเนี่ยพรุ่งนี้เอ,อิร์ธหยุดแล้วเออสมมุติ เออเป็นเซล์ต้องมีลูกค้าส่งมาหาส่งมาหาตลอดแต่เราอยากบอกว่าไอคนที่มาส่งว่าเอ้ยเราหยุดนะหรือเออเราไม่สบายนะหรือว่าให้เขาติดต่อใครก็ได้แล้วแต่เราเขียนไปเราแต่และมันจะใช้ในกรณีที่ว่าเราลาเราหยุดอะไรเงี้ยซึ่งเราเปิดมาเทิร์นออนมันก่อนเทิร์นออนก่อนเสร็จปุ๊บเราก็ระบุวันเลยหยุดวันไหน อ่าวันที่เราลา,านาลาแล้วก็ใส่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 ไปเสร็จปุ๊บใส่เวลาใส่อะไรให้เรียบร้อยอ่าแล้วก็ใส่เนื้อหาเข้าไปแล้วก็ใส่เนื้อหาเข้าไปอ่าโอเคในตรงนี้อ่าอันนี้คือให้รู้อันนี้เราก็ไม่เราไม่ต้องติ๊กก็ได้มันจะบล็อกสําหรับถ้าคแคนด้ามามันจะบล็อกอะไรเงี้ยไม่เป็นไรเราใช้แค่ อันนี้คือถ้ามันมีอินไวทใหม่อันนี้คือเกี่ยวกับเกี่ยวกับเลนาดาเราไม่ต้องติ๊กก็ได้ตรงนี้อันนี้เกี่ยวกับเลนาดาถ้ามันมีการส่งเลนาดามานอกเนือน้อไม่ใช่เมลนะเป็นเลนาดาให้เราติ๊กให้อะไรก็ว่าไปให้มันบล็อกหรือว่าให้บล็อกแล้วให้มันเขียนว่าอะไรอะไรเงี้ยเช่นอ่าอย่างสมมติว่าเอิร์ธเป็นเซลล์เนี่ยมีคนอินไวทว่าจะมีติ้งเนี่ยเฮ้ยกูหยุดนะวันนั้นนะอะไรเงี้ยสมมติว่าวันที่วันที่วันที่สิบเฟบเฟบเนี่ย เออหยุดแล้วเ้ามีคนอินไว้ว่าอืดมมันจะบอกให้เฮ้ยถึงหยุดนะอะไรเงี้ยเออเออตื๊อส่วนที่จะใช้ส่วนใหญ่คือเมลในตัวนี้เมลเมลสองส่วนนี้มันต่างกันยังไงเมลสองส่วนเนี้ยอ่ะอ่ะอันนี้สีก็ได้สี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 เมลส่วนแรกเมลส่วนแรกก็คือมันบอกว่าภายในองค์กร ใช่ถ้าคนที่ใช้เมลองค์กรบริษัทเดียวกัน e ส่งมามันจะเช็คว่าเป็นเมลเดียวกันอยู่ในบริษัทเดียวกันมันก็จะเอาข,อข้อความนี้มาให้ใช่สมมติว่าคนที่อยู่ภายนอกองกรมันจะใช้ข้อความนี้อ่าเอาเางคง่ะสมมติว่าภายในยองค์กรบางทีเราบอกว่าเออเอิร์ดไม่อยู่นะให้ติดต่อเบอร์ภายในเบอร์ตึ๊ก เพราะว่า,วาถามว่าวอร์ดดิงมันจะเหมือนกันก็ได้จะต่างกันก็ได้ส่วนใหญ่ถ้าภายในองค์กรก็จะใช้เป็นเบอร์ภายในใสเข้าไปเออเอ,อิร์ไม่อยู่ให้ติดต่อคนอีหน้าเบอร์445ห้าอะไรเงี้ยสมมตินนะอ่าแต่ถ้านอกองค์กรไม่อยู่ให้ติดต่อเบอร์02 77อะไรก็ว่าไปอ่าอันนี้คือการใส่เสร็จแล้วกดเซฟพอมันจบวันที่เรากําหนดมันก็จะเคลียร์ออกให้ อันนี้ส่วนใหญ่จะใช้เป็นแบบพวกวิทยุออออยดอะไรเงี้ยอ่าอ่าไม่ใช้ก็กดปิดเซฟไป